ก่อนนี้เขาแม้ว่าจะได้รับสิ่งเหล่านี้อยู่รู้สึกสิ่งว่าเขาก็ไม่สนใจ ที่จะมองดู ว่ามันเกิดมาจาก ความมีตัวเราหรือไม่มีตัวความไม่มีตัวเรา เดี๋ยวนี้เขาเริ่มรู้จักความแตกต่างระหว่าง ความมีตัวเรากับความไม่มีตัวเรา นั้นถ้าเขามาเราก็ชวนพูดกันแต่เรื่องนี้ไม่พูดเรื่องอื่น แล้วนั่นจะเป็นของประเสริฐที่สุดวิเศษที่สุดตรงตามความหมายของคำว่า สวนโมกข์ที่สุด แต่ถ้าเราจะพาเขาไปดูภาพปั้นดูอะไรต่างๆภาพเขียนอะไรต่างๆ มันก็ให้ความเพลิดเพลินไปทางอื่น หรือว่าแม้จะเป็นมาทางนี้ก็ยังไม่ถึงจุด แล้วอธิบายไม่เป็นเสียด้วย พระเณรเหล่านี้อธิบายไม่เป็นที่อธิบายภาพปั้นภาพเขียนให้มาในรูปของความว่างไม่มีตัวเราไม่มีของเราก็อธิบายไม่เป็น ก็เลยเป็นเรื่องดูเล่น หรือความรู้ใหม่ๆความรู้แปลกๆนั่นเอง มันก็มีลักษณะเป็นทัศนาจรอย่างดีได้ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่อง ศึกษาตัว สวนโมกข์ได้ มันคำว่าโมกมันก็แปลว่า พ้นไปหรือว่างไป ต้อง เข้าใจกันไว้ ในส่วนหลัก ในส่วนหลักการหรือในส่วนใน ใจความ มันพยายามปฏิบัติตามที่จะทำได้ มันจึงวางระเบียบหรือแนวสำหรับปฏิบัติและขอร้องให้ปฏิบัติ ไว้ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ให้พระทำงานด้วยจิตว่างไม่ต้องการรับประโยชน์ตอบแทนไม่ต้องการรับความขอบใจ ให้มาฝึกฝนตัวเองว่าขณะที่ทำงานเหนื่อยเข้ามันรู้สึกมีตัวกูของกูหรือเปล่า แล้วในขณะที่มันมาเข้าใกล้เพื่อนฝูงบุรุษที่สองที่สามขึ้นมามันมีฮือแห่กันด้วยตัวกูของกูหรือเปล่า นี่เป็นบทเรียนที่ลัดสั้นมาก เพื่อจะพิสูจน์ว่ามีความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ควบคุมความเห็นแก่ตัวได้กี่มากน้อย ถ้าทำอะไรที่เป็นการทำลายความเห็นแก่ตัวได้บ้าง แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆ อย่างนี้ดี เพราะว่าเรื่องพูดนั้นมันคนละอย่างกับเรื่อง เรื่องจริง เราจะอ่านหนังสือ จนเข้าใจเรื่องความไม่เห็นแก่ตัวแล้วอธิษฐานจิตเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราเชื่อว่าเราจะเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวแล้วทั้งนั้น เป็นเรื่องพูดเรื่องฝันเรื่องนึกเรื่องคาดหมาย มันต้องทำอะไรลงไปจริงๆที่เป็นความไม่เห็นแก่ตัวจริงๆให้นานพอด้วย ให้นานมากพอด้วย งานหรือบทเรียน บทเรียนที่เป็นงานงานที่เป็นบทเรียน หรือชีวิตที่เป็นบทเรียนบทเรียนที่เป็นชีวิต หรือความเป็นอยู่ที่เป็นบทเรียนเรื่องความ ไม่มีความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู นี่เป็นความหมายที่ถูกต้องและเพียงอันเดียวของคำว่าสวนโมกข์ มันจะมาบวชสามเดือนหรือว่า มาเพียงสองสามวันหรือมาเพียงวันเดียวก็ตาม มีทางที่จะเข้าถึงหัวใจของสวนโมกข์ได้ ถ้าสนใจเรื่องนี้ นี่ถ้าว่ามัน ไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องนี้ก็คือไม่ได้อะไรจากสวนโมกข์ และไม่รู้จักสวนโมกข์และไม่เห็นสวนโมกข์และไม่มาถึงสวนโมกข์ อย่าพูดเลยว่าจะอยู่ในสวนโมกข์สามเดือน เรื่องลมๆแล้งๆ ไม่มาถึงสวนโมกข์และไม่เห็นสวนโมกข์เลยซ้ำไปว่ามันหมายความว่าอย่างไรและคืออะไร นั้นถ้าจับได้จับจุดได้เรื่องความมีชีวิตอยู่โดยมีความรู้สึกว่าตัวกูของกูอย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็เป็นสวนโมกข์นั้น กลับไปบ้านก็มาตามไปด้วยไป ถ้าไปมีอยู่ได้ทุกคนทุกแห่ง ที่เป็นเป็นโมกขะ คือหลุดรอดออกไปได้หลุดพ้นออกไปได้ นี่มันเป็นความ อะไรจะเรียกความลับหรือเคล็ดหรือความลึกลับอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ ถ้า ถ้าอยากจะ ให้ได้อะไร ที่เป็นเรื่องของสวนโมกข์ก็ต้องเรื่องนี้เรื่องเดียว เพราะเรื่องอื่นมันไม่รวมอยู่ในคำว่าโมกข์ สูตรที่ว่าให้ทำงานทุกชนิดโดยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น กินอาหารความว่างอย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีมีเท่านี้ หลักสูตรมีเท่านี้ จนกว่าจะปฏิบัติได้ ถึงที่สุด ไปอ่านไปคิดมันก็เข้าใจแต่แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้มันมันจิตใจมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ มันยังคงมีความเห็นแก่ตัวอยู่เรื่อยมีตัวอยู่เรื่อย กูจะดีจะเด่นกูจะ เด่นในแง่นั้นแง่นี้กว่าคนอื่น มันมีแต่อย่างนี้อยู่ ไม่มีความเป็นอิสระที่จะไม่มีตัวแล้วจะไม่ต้องการเด่นหรือด้อยหรือไม่ต้องการอะไรทั้งหมด นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามัน ไม่เรียกว่ายากถ้าทำถูกวิธีถ้าทำถูกวิธีมันก็ยากมันก็ลึก พวก นิกายเซน บางนิกายที่ที่ถูกต้องพูดได้เหมือนพระพุทธเจ้า คือพูดว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไร ให้อยู่ตามเดิม เป็นธรรมะไปตามเดิมอย่ามีความคิด เป็นว่าดีหรือชั่ว แล้วก็ รักดีก็เกลียดชั่วเป็นตัวกูขึ้นมา นี่ตัวกูเพิ่งมาเมื่อรู้จักว่ามีดีมีชั่ว แล้วก็เกลียดชั่วกลัวชั่วก็รักดีขึ้นมา ท่านถ้าอย่าไปทำให้มันมีดีมีชั่วขึ้นมามันก็คือตามสภาพเดิม ธรรมะแท้ตามสภาพเดิม ก็แปลไม่ต้องทำอะไรเลยก็ถึงตัวธรรมะแท้หรือเป็นโมกษะอยู่แล้ว ที่เกิดมาไม่รู้เรื่องนี้ พอโตขึ้นโตขึ้นก็ถูกสอนไปแต่เรื่องให้มีดีมีชั่วมีบุญมีบาปมีเป็นคู่คู่อย่างนี้เรื่อยไป มันก็เกิดกลับเป็นมีปัญหาขึ้นมามีมีความยากขึ้นมามีปัญหาขึ้นมา คือไม่เคยมีเรื่องมันก็กลายเป็นเป็นมีเรื่องขึ้นมาที่จะต้องตัดกิเลสดับดับความ ดับกิเลสดับความทุกข์ขึ้นมา นั่นของเดิมก็คือไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ อยู่แล้ว ตามธรรมชาติ แต่พอเราเกิดมา ก็ถูกแวดล้อมให้มีความรู้สึกเป็นไปในทางที่เกิดกิเลสและมีความทุกข์ มีปัญหาก็คือย้อนกลับไปสู่ ความไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์ ให้เหมาะสมกับมนุษย์ ที่มีสติปัญญามากมายนี่ เพราะยิ่งคิดเก่งยิ่งมีสติปัญญามากยิ่งคิดมากมันก็ยิ่งมีตัวกูของกูมากละเอียดลึกลับซับซ้อนมีความทุกข์มากลึกลับซับซ้อนมันมันเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมกันอยู่อย่างนี้ นั้นมันต้องมีสติปัญญาที่เพียงพอกันเท่ากันมากำจัดไอ้ความ งอกงามที่ลึกลับซับซ้อนไปทางมีตัวกูนี่เสีย นี่ยิ่งทำไปมันก็ยิ่ง ไม่เป็นอย่างนั้น คือมันยิ่งไปยึดในเรื่องมีตัวกูของกูมีดีมีชั่วมีบุญมีบาปมีสุขมีทุกข์มากขึ้น จนทำไม่ไหวในที่สุดจนจนระงับไม่ได้จน ดับไม่ได้